สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้มากินน้ำพริกปลา ปลาทูจ้ะพี่น้อง น้ำพริกปลาทูในน้ำมัน เขาก็มาคลุกแบบนี้กระเทียมกับ เจียวหอมเจียวใส่ลงไปจ้ะพี่น้องค่ะแซ่บๆมื้อนี้ก็สิมีผักปังลวกกับผักกาดลวกจ้ะผักกาดดอกลวกเฮากับแรดิชต้มจ้ะ มาพี่น้องกินไปสองคำ บ่ได้กดกล้องจ้ะพี่น้อง เอาคลุกจังซี่ค่ะแซ่บกินง่ายอยู่ง่ายแบบสไตล์แม่เหมียว มื้อนี้มีผักปังซี่หายยอดค่ะ อืม ผักปังนี่ดีต่อลำไส้เลยทุกคน ผักกาดดอก อ่อนๆ ตักหัวแบบนี้เลยทุกคน กินง่ายๆ
อย่าพึ่ง
อืม ตามด้วยผัก
สอง
อย่าพึ่งยังไม่เสร็จเลยยังไม่ได้ทำอะไรเลยพี่ตาล
ไม่ทำอะไร
บอกตอนไหนเสร็จ
ตรงนี้แหละ
ผักคำใหญ่ๆเลยกินผักเยอะๆ
แค่นอน
ผักปังกับผักกาด ผักได้ทุกวันจะดีมาก อืม
เปิดบอกฉันหน่อยเต้ เห็นฉันไหม
อืม
อย่าบอกนะว่า กินข้าว